สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลายคือเก่าคือเดิมเนาะพบพ้อสาวหลายในมื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนของ น้องไอเดียเนาะพี่พ่อแม่พี่น้องกับสาวหลายกับสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะก็เนาะก็เห็นว่าน้องไอเดียเพิ่น โดนตัดไฟเนาะแม่เฒ่าเพิ่นตัดไฟแล้วน้องไอเดียก็นอนฮ้องไห้เบิดคืนพี่น้องก็เป็นตาติตนเนาะเป็นตาสงสารเพิ่นเนาะสาวหลายกับสาวกึ่มก็ยังแบบบ่ได้เข้ามาหาน้องเพิ่นโดนพอสมควรเนาะก็มื้อนี้เฮาก็ออกมาแต่บ้านแต่เช้าๆเนาะก็เลยมีโอกาสเนาะก็ เวลามันหลายพี่น้องเฮาก็เลยแวะเข้าหาน้องไอเดียเนาะ ก็สิพาไปเบิ่งไปชมนำกันแล้วก็สิไปหาน้องไอเดียว่า ตอนนี้ทั้งน้องไอเดียเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซ่านหรือบ่เนาะเพราะว่า ย่านว่าน้องไอเดียเพิ่นไปหาดิ้นนำหมู่นำคู่เนาะบ่ฮู้ว่าสิเจอน้องไอเดียหรือบ่เนาะโอเค พี่น้องสาวหลายก็สิปรับเป็นกล้องหลังเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็สิย่างเข้าไปหาน้องไอเดียกันเลยเนาะทุกคน โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดมาถึง หน้าเฮือนหน้าซานของน้องไอเดียแล้วเนาะก็มีขนมมาฝากมาต้อนเพิ่นเนาะก็จะเป็นขนมตั้งแต่ ทางยาคูฝั่งไทยเพิ่นฝากมาเนาะพี่น้องก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง ย่างเข้าไปหาน้องไอเดียกันเลยเนาะว่า ตอนนี้ทางน้องไอเดียเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซานหรือบ่เนาะ
นั่งจนดีสิ
สาวกึมก็มาฮอดก่อนนี่เนาะ
ปรับอยู่โอเคสบายดีสบาย
สบายดีเด้อสาวกึม
สวัสดี
จื้อข่อยบ่
ชื่อสวาย
สาวหยังนะ
สวาย
อ่ะสาววายก็สาววายเนาะ
ขอบใจเด้อ
เอา
โดย
เอาน้องเอาน้องมาให้น้องอาเก๋ อาเก๋
กินข้าวบ่อีหล่ะ
เดียว
กินกับหยังอะน่ะ
สาวไลน์จับพี่ก่อนเนี่ย เดี๋ยว
โอ้อันนี้เพิ่นก็มีแต่หมดเนาะพี่น้อง
ไปได้น้องไอดีสบายดีบ่
สบายดีอยู่
เขาบ่ได้มาหาเจ้าหลายมื้อ จื้ออยู่บ่นี่
เป็นอาทิตย์แล้วจักเนาะ
ชื่อ
ไผ
ดาวกึม
ห่าน
จื้อ
น้องไอเดียเพิ่นจื้อทุกคนเนาะ
คือว่าเจ้านอนไห้เฮ็ดหยังนั่นบ่
แม่
ตู้ที่ขามว่าเจ้านอนไห้
ไทยจะ แม่ตู้ตัดไทยแล้ว
ฮะ ในตู้เจ้านั่นบ่
เลย
มีตู้ใส่ลูก
แม่ตู้
โอ
เพื่อ้
มีตู้อยู่เฮือน
แม่ตู้หัวนี่แม่หัว
เพิ่น
เมียโอ้
ตู้
อยู่ใส่ลูกเป็นหยังคือตัดไผ
บ่ฮู้นะเพิ่น
สร้างเหตุเทในตู้นี่เนาะ
เพิ่นให้กับพ่อตู้ว่าจังตัดไฟน่ะ
บ่ฮู้
เพิ่นบ่ได้อยู่นำกันบ่กับแม่ตู้กับประตูน่ะ
บ่
เพิ่นเป็นหยังลูก
บ่ปะกันแล้ว
โอ้ อยู่กันโดนปากันโดนเหรอบ่
โดย
โอ้น้องไอเดียก็ฮู้เนาะปากันโดนแล้วเนาะ เป็นจังน้องไอเดียคือไปอยู่ในแม่ตู้ซะ
เป็นห่วงพ่อตู้
โอ้โห พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็จังจักเป็นของประตูเนาะเพิ่นก็เป็นเด็กที่ น่าฮักบ่ได้ห่วงประตูอย่าประตูอยู่ผู้เดียวแล้วประตูเหงาบ่
โดย
แซ่บบ่นมน่ะ
แซ่บ
ขอบใจเนาะครูบาที่เพิ่นฝากนมมาให้เฮาเนาะจากประเทศไทยเนาะเพิ่นบะอยู่ในวัดแล้วเพิ่นก็ได้ของแบบที่แม่นเพิ่นมาใส่บาตรแล้วฝากมาให้แบ่งปันเนาะเพราะว่าถ้าเอาไว้เพิ่นก็กินบ่เบิดเนาะเพิ่นเนาะเป็นหมี่มาม่าแล้วก็ขนมข้าวต้มนมเนาะหลายสิ่งหลายอย่างก็เป็น
แม่น
ก็ขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อแล้วก็ ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนแต่สู้เพิ่นสิสึกมาแล้วพี่น้องเอ้ยคือสิบ่ได้ขนมเลย <laughs> ตลกเนาะพี่น้อง
น้องไอเดีย
คะแนน
มื้อที่เพิ่นสิตัดไฟเพิ่นก็ได้บอกพ่อเฒ่าเจ้าอยู่บ่
บ่
แบบว่า สิมืดตึ๊บไปเลยบ่
โดย
เพิ่นตัดจักมื้อแล้วเพิ่นตัดไฟน่ะ
สองมื้อ
สองมื้อนี้
โดย
อยู่มืดบ่บัดนี้
อยู่มืด
ถ้าสมมุติว่าข่าวไฟน้องไอเดียนี่แพงบ่ลูก
บ่ฮู้
เจ้าบ่ได้ถามเพิ่นบ่
บ่
โอ้ต้องถามเบิ่งผู้เฒ่าเนาะ
โดย
ว่าข้าวไผเท่าใดราคาเท่าใดเนาะ
โดย
โอ้เพิ่นเทื่อเบิ่งผู้บางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีอันอยากช่วยเหลือน้องไอเดียมาเซาคึมก็สิได้บอกเพิ่นหั้นนะเนาะลูก
โดย
บ่ซิดมาหาเจ้าแต่เช้าบ่มื้อนี้
โดย
ข้อยเคยบ่ซิดสัมภาษณ์ว่าเจ้าน่ะให้เบิดมื้อบ่ให้เบิดคืนบ่
โดย
เจ้าให้ดีบ่ซะ
โดย ไอ้
โอ้ว่า
ให้เป็นหยังลูก
เสียใจพี่ตู้ตัดไทย
แล้ว
เจ้าบ่ได้ไปถามเพิ่นบ่แม่ตู้แม่ตู้เจ้าตัดไฟเฮาเฮ็ดหยังบ่ได้ถามบ่
บ่พ่อตู้บ่ให้ไปถาม
โอ้เนาะประตูบ่ให้ไปถามเลยเนาะตัดก็คือตัดพี่น้องเลย
เพิ่นผิดกันได้สว่าง เพิ่นผิดกันกับพ่อตู้เพิ่น เซากึมสิมาบอกข่าวดีมื้อนี้ข่าวดีเซากึมสิพาพ่อเฒ่าเจ้าไปกวดตามื้ออื่นไปบ่
โดย ไป
มื้ออื่นเจ้าเตรียมตัวอาบน้ำนุ่งเครื่องงามๆเด้อข้อยสิพาไปเด้อไปหาหมออยู่สวรรค์
โดย
คันเจ้าอยากให้พ่อเฒ่าเจ้ามองเห็นเนาะ
พาพ่อตู้ไปกวดนำ
โดย
บ่ต้อง
มอง
เอาหูเป็นภาระของสายตาคนจังว่า บ่ให้หูมาเป็นภาระของสายตาเลยเนาะพี่น้องสายตาแน่บ่เห็นหูก็ต้องเอาหูฟังอะนะไปยังก็สมมุติว่าเพิ่นให้ว่าตาบ่เห็นหูแบบตามืดบอดเนาะปึ๊บตาบ่เห็นหูเฮาต้องเอาหูเป็นภาระแบบว่าต้องฟังเสียง
ฟังเสียงเอาเสียงก๊อกๆแล้วคอยงมๆไปน้องไอเดียนึกภาพออกบ่
แม่น แม่นแล้วก็มือกะลูบ มือกะลูบลูบ ลูบคือบ่เห็นหูเนาะพ่อ
<laughs> สมมุติเราได้ยินเสียงน้องไอเดียเราก็สิฟังเสียงแล้วก็คอยๆงมๆไปไสวะ
แม่น
ถอยงมแล้วก็โดดลงพื้นแล้วก็ไปหาอะไรเล่น
เอ้า
เอ้าหนีแล้วไปเล่นลิ้นบ่
โดย
แต่
เจ้ากินยังไงแหละมื้อนี้เจ้ากินยังไงแหละ เจ้ากินขนมหรือกินนมกินข้าวมีแต่ขนมดีๆใช่ไหม
อ้าวเห็นนมอันนี้
ไอ้นี่เราจะกินลูก
มักอยู่บ่นมอันนี้
กินตอนมันเบิดซะก่อนอย่ามันถิ่มแล้วล่ะมึงบัดเจ้าหิวจะกินอีกเด้อ
กินหลายๆนมจังสูงเนาะ
โดย
แล้วก็ใส่แล้วก็ตุ้ยขึ้นได้สว่างเลยค่ะเขามาทาแล้วกินแล้วบริงามสำนีเด้น้องไอเดีย
โอ้ไผก็มาหามาแต่งตัวให้กว่าน่ะกิบก็นี่บักงามปล่อยอยู่
แม่ เธอสวยเธอสวยลองใส่หมวกดู
เพิ่นกินนมเห็นคำมักใหญ่เนาะ
เบิกสกึ่งใส่หมวกให้ ก็ได้ยินข่าวว่าแม่บุญกับพ่อเตียงสิไปเฮือนให้เจ้าบ่
โอ้
เฮือนคือเฮือนสีชมพูบ่
งามแท้บัดนี้
โดย
ให้คือผู้สาวบาดนี้
โอ้น้องไอเดียละมักสีชมพูเนาะเพียงเนาะ
สีชมพูบ่ <laughs>
สีชมพู ชมพูชมพูหวานแหวว เพิ่นว่าเนาะแต่อีต้นน้องเพิ่นเห็นมันไห้เพิ่นว่า น้องเพิ่นไห้พี่น้องได้ยินแล้วก็ซอกึมได้ยินแล้วก็ซอกึมก็แล่นมาหาน้องไอเดียโลดซอกึมอีต้นน้องไอเดียสลดฟังแล้วก็สลดใจ อีต้น
พ่อเฒ่าเจ้าก็ให้บ่พ่อเฒ่าอะ
โดย ให้
ให้นำกัน
โดย
หลานกับพ่อเฒ่าอันว่านั่งให้กอดกัน เอ้า ให้แจไผแจมันบ่วันมืด
ฮ้อนเลยเนาะเราบ่มีพัดลมเลยเนาะ
เนาะ
อืม
พัดลมมีบัดบ่ได้ใช้บัดนี้แล้วก็ให้เลย
เพื่อนแม่ตู้จะอยู่ไสเพื่อนแม่ตู้จ้ะน่ะ
อยู่ผู้
อยู่ในบ่
อยู่ในใกล้ๆ
ใกล้ๆนี่
โดยน้องไอเดียอย่างก็แต่เดียวก็หมดเลย
ค่ำมาแล้วทั้งมืดทั้งร้อนบ่มีพัดลมพัดก็ให้แหละเนาะเหลือใจเป็นหยัง
โดย โดย
เจ้าอยากให้มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยจะอยู่บ่
โดย
เจ้าขอไหม่ลูกขอผ่านช่องสาวกึมเผื่อมีผู้ใหญ่ใจดีเบิ่งอยู่
โอ้
โดยขอจังใดเอาเจ้าขอผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยช่วยน้องไอเดียน้องไอเดียอยู่เฮือนมืดกับพ่อเฒ่าสองคนบ่เห็นหุ่งขอมาช่วยเหลือน้องไอเดียเนี่ยน้องไอเดียอยากมีไฟใต้เจ้าก็ว่าไปเจ้าก็ขอแล้วเจ้าก็นบมือพร้อมไอเดีย
เป็น โดย ผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยมาซอยน้องไอเดียเลยเด้อน้องไอเดียบ่มีพายใส่เก็บอยู่เก็บพอตู้งุ้มไป
งมมืดเนาะ
โดย
เวลากลางคืนบ่ได้เวลาน้องไอเดียเข้าโรงเรียนนี่น้องไอเดียเบิ่งหนังสือน้องไอเดียต้องไต่ไฟแม่นบ่ลูก
โดย
เจ้าต้องไต่ไฟแม่นบ่กลางคืนน่ะเบิ่งอยู่บ่บทเรียนจะเบิ่งอยู่บ่
โดย เบิ่ง
ก็ใกล้สิได้เข้าโรงเรียนแน่เนาะ
โดย
ไปเวลาช่วงบ่มีไฟเนาะกลางคืนมาเฮาก็งมมืดได้เบิ่งตรงหนังสือบ่เห็นหุ่งเนาะ
โดย โดยก็คิดเอาแล้วก็เขียนรัวเลย
รัวเลย
แล้วตื่นเช้ามาแล้วก็ลืมเขียนให้
เอา
แล้วมันก็เสียเวลาเลยเนาะ
ใส่สอบ่เขียนเนาะน้อง
โดย
อ๋อ
น้องก็อยากวอนผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนที่อีตนน้องสงสารน้องไอเดียอยากให้น้องไอเดียมีไฟใต้เนาะน้องก็ยังเรียนหนังสือกับบางเทื่อก็อยากให้น้องมีไฟส่องสว่างเนาะพี่น้องเนาะแต่จะสักกึ่มมาบ่ราคาเท่าใดเดี๋ยวสิไปถามพ่อเฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นจ้างเพิ่นจะจ้างเขาไฟเท่าใดเนาะน้องไอเดียเนาะ บ่แม่นไฟโซลาร์เซลล์ติลูกเป็นไฟแบบ
ไฟฟ้า
เขาไฟบ่
โดย
พี่น้องเอ้ยเป็นแต่อีดูเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นก็เว้าเป็นเนาะเว้าปากเกี้ยงเนาะไอเดียนี่คนปากเกี้ยง
ขนาดเฮาดนๆจากมาหาเพิ่นก็ยังจื้อชื่อเบิดทุกคนเนาะ
แม่นแม่น
ไผสัตว์ตัวคนนี้
โอ้
เอ้า
ไผสาพุ่นนางเฮ็ด อ้ายยังนี่
เออ ไอ
ไอ้โหน่ง
โดย
เราเป็นเพื่อนน้องอ้อม
โดย
เพราะเพื่อนเอ้ยอ้อมเอ้ยอ้อมเคยมามอบเงินให้เจ้าจือบ่
โดย
สบายดีพ่อเฒ่า
สบายดีเอาน้ำฮักกันแล้วบ่
โอ้ฮ้อนเนาะอาบน้ำแต่เช้ามื้อนี้
โอ้เดี๋ยว พ่อเฒ่าขึ้นมาพี่ก็ได้บ่มาไกลน้องไอเดียขึ้นมาถามมาโลด
ดีทางเฒ่าขึ้นมานะ
บ่อยากถามเรื่องรายละเอียดเรื่องฟืนเรื่องไฟเนี่ยแหละก็สิมื้ออื่นสิว่าสิพาเจ้าไปหาหมอว่ะ เพราะว่าถามเจ้าไว้เมื่อละก็ค่าเลยก็บ่พาไปค่าเด้
พ่อเฒ่าเพิ่นบ่ยากเวียกหยังบ่มื้ออื่นนี่
แม่น
หรือว่าค่าเวียกบ่
ไปนั่งใกล้น้องไอเดีย
ยันว่าค่าเวียกก็เอาก็ถามเพิ่นก่อนเนาะยันเพิ่นบ่สะดวกไป
แม่นเพราะว่าเฮาก็ แม่นสุดก่อนก็เคยเว้าบะไว้แหละยากเด้
พู้นไปนั่งในผู้เฒ่า
เว้าแล้ว FC บางคนก็มาว่าโอ้คือบ่พาไปเว้าไปแล้วเว้นสิพาไปเพิ่นเอ้าเจ้าบ่เบิ่งคลิปข่อยตลอด
ก็ว่าเฮาตั๋วเนาะ
เฮาก็แสลงเลยเด้มื้อน่ะว่าอันพอเฒ่าเพิ่นยากเวียกเพิ่นบ่ได้ไปเด้อเพิ่นค่าอันเจาะน้ำบาดาลก็เว้ากันในคลิปเนาะแต่มี FC บางคนบ่เบิ่งเนาะพี่น้องแล้วก็ถ้าแต่อยากเว้าแซะตลอดเวลาบ่เคยเบิ่งบ่ติดตามทุกคลิปก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องแต่คันผู้ใดติดตามซอกกึมทุกคลิปสิฮู้ว่าซอกกึมไปไสเฮ็ดหยังมาหยังไปไสอยู่ไสเนาะก็สิฮู้รายละเอียดเบิด ก็สิบ่ค่อยเกิดคำถามปานใดเนาะพี่น้อง และอันนั้น ประมาณ300 300 400นะพี่น้อง400แต่บ่ฮอด300ปลายๆ300กว่า300กว่าเหรียญนะพี่น้อง พอสัก
ประมาณ350เหรียญบ่
แม่นพอสกึมเว้าไปเพื่อว่ามีพี่เนาะมี FC ฝั่งอยู่อเมริกาแม่ฮักพ่อฮักอ้ายฮักเอ้ยฮักจะช่วยเหลือน้องไอเดียก็สิได้ฮู้เนาะ เพราะว่ามีบางคนก็ให้มาถ่ายมาอัปเดตเพื่อว่ายันว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยเหลือน้องเขาเนาะพอน้องก็พอเฒ่าก็งมมืดอยู่ตาก็บ่ค่อยเห็นหุ่งพี่น้อง คือเซากึมสิพาเพิ่นไปหาหมอมื้ออื่นนี่ก็ใช้งบส่วนตัวเพราะว่า ค่ะมีผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือมาก็ยินดีรับเนาะเพื่อเป็นค่าน้ำมันเฮาเพื่อตื่มค่ารักษาค่ากวดพ่อเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะก็สิพาเพิ่นไปหาหมอมื้ออื่นแต่เช้าก็เลยมานัดมื้อนี้ให้พ่อเฒ่าฮู้ทราบเนาะแจ้งไว้เพราะว่า บางเทื่อมื้อก่อนคือจะเข้ามาคันเฮาสิมารับแม่แล้วก็เพิ่นก็ค่าเฮ็ด
ห้องน้ำของน้องไอเดียก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง สีชมพูเนาะพี่น้อง ขออนุญาตเปิดเบิ่งเด้อทางในเพิ่น โอ้เนาะ สีชมพูทั้งนอกทั้งในเนาะพี่น้อง เนาะสีของเพิ่น ยังบ่เบิดเนาะพี่น้องยังนักอยู่เนาะอ๋อเถอะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อหนึ่งเขาเป่าไฟของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็สิขึ้นมานึ่งข้าวอยู่นี่เนาะเพราะว่านึ่งอยู่ตารางมันก็ฝนตกฝนห่ำ แต่ว่าบ่นี่ถึงว่ามันสิบ่ดีปานใดแต่ก็ พอซนได้พี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนึ่งข้าวเป่าไฟแล้วก็ถ้าเฮาไว้ตะลุ่มตะล่างก็ยันหมามันหยังมา อัน เฮ็ดทำลายถ้วยบ่วงเนาะเฮาก็ปะไว้เทิงเถียงเนาะพี่น้องเทิงเฮือนเนาะบ่ผิดว่าเทิงเถียง สบายดีน้องๆเพิ่นมาจากมาหาน้องไอเดียเนาะ
ไปดี
พี่น้องอันนี้ก็ข้างเฮือนเพิ่นก็มี บ่แม่นของเพิ่นเนาะแต่ว่ามันเป็นข้าง หั้วเนาะสว่าง
แม่น
กล้วยสุกเขียวพี่น้อง สุกแล้วพี่น้องตาสุกคาต้นเจ้าของแล้วไปใส่เด้นี่
ปลาตัว
กูเห็นกล้วยสุกว่ามาเบิ่งทางหลังห้องน้ำเนาะนี่เนาะ ก็จะมี หัวข้างบ้านเนาะพี่น้องนี่ ลมคุมนี่ก็โอ้ยบ่อยากสิเว้าขึ้นยากเลยพี่น้อง หน่อไม้ก็กำลังขึ้นเนาะพี่น้อง หลังบ้านของเพิ่น โอ้เตอ ป่ากล้วยเนาะแต่ว่าก็ยังดีแต่ว่ามันบ่รกเนาะถ้ารกก็ ย้านงูเนาะพี่น้องมันช่วงยามไร่ยามนาเนาะมันก็ย้านงูเงี้ยวขึ้นเนาะพี่น้องขี้เข็บแมงงอดแล้วเนาะสารพัด โอ้กล้วยสุกเขียวเนี่ยมันก็จะสุกเทื่อละวีเนาะพี่น้องมันจะบ่สุกพร้อมกันเนาะเพราะว่าตอนที่สาวหลายเคยแม่เคยปลูกเนาะแต่ยังน้อย มันก็สิไดิกินเทื่อละหมากเทื่อละหมากแบบมันบ่สุกพร้อมกันเนาะ มันบ่คือกล้วยอื่นกล้วยอื่นน่ะมันสิแบบ ตัดเป็นเครือเลยเนาะแต่ก็บ่ฮู้คือกันเนาะแต่ว่าตอนที่ปลูกน่ะมันสุกเทื่อละหวีพี่น้อง ตอนนี้ก็ให้ทางสาวกึมเพิ่นนั่งโอ้ลมกับน้องไอเดียอยู่เนาะพี่น้องก็ พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะมาชมเบิ่งเนาะหลังจากที่ว่า บ่ได้มาดนพอสมควรเนาะก็มาตอนนี้ทางห้องน้ำเพิ่นก็แล้วแล้วเนาะก็เสียอย่างเดียวเนาะพี่น้องก็คือว่า เพิ่นบ่มีไฟใช้เนาะก็คือว่าทาง เมียพ่อเฒ่าเพิ่นเนาะก็ได้ตัดไฟ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นให้เรื่องหยังกันเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ฮ้อนเนาะกลางคืนมาบางมื้อก็ฮ้อนฮ้อนอากาศก็ฮ้อนอบอ้าว มาทางกอหน่อไม้หน่อมันเพิ่นก็ป้าพี่น้องเพราะว่ามันก็สิถึงช่วงฤดูทำนาเนาะหน่อไม้ก็ออกหลายหลายพี่น้องเพราะว่า ยามฝนฟ้ามันตกเรื่อยเนาะมันก็สิหน่อไม้หน่อมันก็พอหากินได้เนาะยามนี้ก็
มีแต่พ่อตู้บ่เคยที่สร้างความเดือดร้อนให้ลูกให้หลาน
ทางน้องไอเดียเพิ่นก็นั่งกินนมอยู่เนาะพี่น้องเพิ่นก็ดีอกดีใจเนาะ
เคยคิด เกิดเป็นคนตกมาเอาลูกเอาเมียบ่เคยทุกเทื่อ มีปัญหากับลูกกับเมียที่สร้างให้เมียผิดใจผิดหวังในนั้นบ่มี
อืม อืม
เอาด้วยความชัดชื่อเอาด้วยความจริงใจ
อืม
แล้วก็ คันว่าแหละ แบบพระเวทนะพระเวสสันด
อืม
<laughs> แมงมีหลายหลายพี่น้อง
รคิด เบิ่งในหันแหละ
อืม
โอ้แมงมีเนาะ
แต่ชื่อพอเดี๋ยวก็ยังว่าชื่อ เวทวิชัยเนาะ
อืม
อันนี้ชื่อเวียงไส้นี่มาอยู่หนองแง้วนะเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะ
อืมโดย
โอ้เปลี่ยนชื่อใหม่เหรอพ่อ
โดยชื่อเก่าเลยชื่อเวทวิชัย
พ่อเฒ่าเวชวิไส
เวทวิชัย
เพิ่นก็ให้เพิ่นว่าอันเสียใจเพิ่นว่าเสียใจ รู้จักเสียใจ
โดย
พ่อเฒ่าก็ให้เนาะ
พอเท่ากับหายมีน้ำตาลำลาน
อ๋อ เห็นหลานไห้ฮ้อนแล้วก็ไห้นำบ่
คิดค่อยแล้วเนาะคิดค่อยแล้วว่าอีบาปล้านแล้วเฮ็ดได้ซะ
มื้อเพิ่นตัดน่ะแบบว่าบ่ได้เว้าหยังกันบ่เฒ่าอยู่ๆก็ตัดไปเลย
บ่ได้ว่า
ค่ำมามาเปิดไฟอ้าวไฟบ่มาบ่ที่บัดเห็นเฮือนหมู่บัดมาเนาะ
บ่ค่อยว่าจักว่า
บ่3 โมงแลง
เพราะว่าจักว่าเห็นคลิปเห็นคนสิมาสร้างเฮือนสร้างซานหรือขึ้นจากให้คือแบบว่าเครียดหรือจังได๋หรืออิจฉาก็บ่ฮู้เนาะจึงตัดเพราะว่าเอ้าอยู่ดีๆอยู่กันมาตั้ง9ปี10ปีบ่เคยตัดน่ะนะ
อยู่ อิจฉา อิจฉาแบบว่าอิจฉาคนอิจฉาแต่ได้มาอยู่แล้วเรา
อืม
อิจฉาประตูแต่ว่าประตูบ่เคยดอกบ่เคยสร้างปัญหาดอก
เพราะว่าคนเฮาเนาะ
แม่น
ผัวเมียกันอยู่แต่ว่าหัวตรงมอนไปผู้อื่นแล้วมันคือเกิดความซังความเกลียดกันคนแบบมันเบิดหักต่อกันแล้วนะพี่น้องมันบ่อยู่
แม่น
ช่างก็ช่างโพดก็มีหลานอยู่เนาะ
กัน นะ
หลานอยู่นำก็
ถ้าว่าเป็นคือคนขึ้นอย่างนั้นต้องเป็นคนดีนะ
แม่นๆๆๆๆ
แม่นบ่ชอบ มันบ่หวังดีแล้วมันจะคิดในนั้นเฮ็ดได้แม่นบ่เฮ็ดลง
วันนี้สร้างประตูก็ยังมีน้องไอเดียอยู่เนาะน่าสิขึ้นแบบนี้เนาะไม่ตู้น้องไอเดีย
โดย มันบ่คือพ่อตู้ใด
โอ
พ่อ้ตู้นี่แต่ว่าสิไปไสก็ไปได้ แต่บ่แม่นพี่แม่นน้องไปบ้านอื่นเขายังเคารพ ย้อนความหวังดี
คนเฮามันคิดบ่คือกันเนาะ
โดย แม่น
คนเฮามันคิดบ่คือกันเลยคนให้อภัยกันนี่ยากพี่น้องเอ้ย
แม่น
คนเฮาคือแบบเขาเว้านี่แล้วคนเฮาคิดดีเว้าดีทำดีมันหายาก
หายาก
ส่วนแล้วมันมีแต่คนแบบว่า คนอิจฉาบังเบียดกันคนขี้หดสามานมันหลายสมัยนี้มันก็ไปตามยุคของมันพี่น้อง
มาน แม่นแม่นโดย โดยโดย
ยุคสุดท้ายมันคนเอาไงซะเฮาบ่ได้ว่าเราเป็นคนบาปได้คนบาปคือแบบในพระคัมภีร์ยังว่าคนยุคสุดท้ายคนบาปมันจะหลายกว่าคนดีพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่ในโลกนี้ให้มัน
กินแล้ว
ให้มีความสุขเนาะพ่อเฒ่าแต่ก็อย่าเขาเฮ็ดได้ก็บ่เป็นหยังเฮาก็มีแต่ว่าอาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีเบิ่งเฮาอยู่เพิ่นอาจจะช่วยเหลือเขามาเนาะเฮาก็ภาวนาว่าจังซั่นแล้วก็น้องไอเดียก็คิดว่าน่าจะได้เนาะข่าวไวๆข่าวดีไว ถ้าเกิดว่า
โดย
เบิ่งก่อนเนาะถ้าเกิดว่าทางอื่นบ่ได้อีหลีเราก็สิขอมาเนาะสิขอเพิ่น
โอเคนะพี่น้องก็สิได้
โดย
ซอกึมก็สิเบิ่งก่อนเพราะว่ามันมีหลายๆช่องที่ซอยเพิ่นอยู่น้องไอเดียนะ
ลาน้องไอเดียกลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยโดย
บางเทื่อทาง บ่แน่ทางบ่เตียงเพิ่นกับผู้ใหญ่เพิ่นหลายเนาะเพิ่นอาจจะมาซอยเหลือก็มี
สบายดีเด้อน้องไอเดียเด้อ
สบายด
บ่ได้
ี
เดี๋ยวมีแต่มื้ออื่น
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะขอบคุณเด้อที่เสียสละเวลาอันมีค่าเข้ามารับชมคลิปสาวลายแต่ต้นจนจบเนาะก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อบ่ว่าจะเหตุการณ์เหตุงานหยังทำธุรกิจหยังก็ขอให้ราบรื่นเนาะ พบแต่ความสุขความเจริญ ต่อไปภายหน้าเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้สาวลายเซก็ ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ FC เบิร์ผู้สุคน